สวัสดีครับ วันนี้ได้รับเกียรติมากเลย ได้คุยกับแม่ติ๋มครับ โชคดีมากๆเลย
ว่าสุภาพปานใด
ใคร ใคร ใครได้ฟังผลงานแม่ติ๋มบ้าง ใครได้ฟังผลงานบ้างครับ มันจะมีนะครับที่ผมลงไปเนี่ย ก็จะมีลำเพลินเต้ยเสดิร์ดนะครับ แล้วก็สาวใหญ่มักมวนครับ เนี่ยครับมื้อนี้พามาอยู่โตโตเป็นๆเลยครับ พอดีวันนี้คุณแม่ว่างนะครับ โชคดีมากวันนี้ได้รับรับเกียรติจากคุณแม่เลยนะครับ เป็น เรียกอะไรอ่ะ เป็นนางเอกในดวงใจของใครหลาย ๆ คน พอโพสต์โพสต์ลงไปนี่มีแบบมีแฟนคลับเข้ามาดูเยอะมากนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูการทำงานของคุณแม่ครับ มาแล้ว
สวัสดีค่ะพี่มาจากพี่ก็ได้
สวัสดีครับ ครับ
ว่าสุภาพเรียบร้อย ไอ้ สวัสดีค่ะ
เนี่ยครับ โอ้ ตอนนี้ก็อยู่กับแม่ติ๋มครับ ขอบอกว่าตัวจริงแม่ติ๋มยังสวยมากเลย
โอ้ยขอบคุณมากๆค่ะ
น่ารักมากๆเลยครับ เนี่ยครับ เนี่ยครับ
ขอบคุณทุกกำลังแรงใจเด้อซอยเชียร์ซอยสนับสนุนปฐมเด้อบ่แม่นว่าเชียร์แต่แม่ก็เชียร์ทุกคนพุ่นล่ะลูกหล่ะ
ครับผม
หมอลำทุกคณะก็แบบว่า เออต้องการกำลังใจ
ครับ
กำลังใจเป็นสิ่งที่สำคัญ เงินค้ำกำแก้วก็บ่สู้กำลังใจเลยค่ะขาดกำลังใจก็คือขาดทุกอย่าง
ครับผม
คือจังคนเบิงคนแย่งนี่ล่ะ
ครับผม
มันมีลูกเต้า
ครับ
โอ้ยร้องอันนั้นอันนี้คือม่วนแท้บ่ว่าแม่สิเล่นบ่ได้ก็ดีใจดีใจมากๆขอบคุณมากๆ
ครับ ครับ ครับผม ครับ เดี๋ยววันนี้เราไปติดตามการทำงานของแม่ติ๋มหน้าเวทีอีกครับขอบคุณแม่มากเลยครับ
จ้าหน้าเวทีหน้าเวทีเดี๋ยวเจอกันลูก ทั้งหมดอะไม่ยากกันต่อเลยค่ะ เจ็บขาปวดเอวเปล่ามาหาหมอ ขอบคุณตากล้องสุดหล่อด้วยนะคะ ขอเสียงคนมักมวนนะจ้า เป้าได้ขอหน่อยว่าคอยนั้นเป็นหยังเป็นคือจังจัง ไป ใจมันเต้นแต่รัวกดหัวกดหัวใจ ที่มันก็ขาดไฟเหตุจังไดละผู้ เป้าก็เป็นยังคือจังบ่มีแหงตกมันยามมือแรงกามา ผมตาก็บ่ลงเป็นงองอคือฟังข่าวจงก็เป็นเก้าก็อยู่ก็เจ้าว่า ตาสิโอย ตาดีใจ ใจ มันเป็นมาแบบไหนจังไดล่ะจึงฟัง เอาเอาไอ้เว้า การเป็นที่ตัวเฮาคือที่ปวงมา ขอเสียงผู้ที่ป่าผัวด้วยจ้า นี่เราลายอยากไปหาหมอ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 มามาเพื่อนละมูลสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ตัวหมอรับว่าการก็เฮาเอาใจมัน เสียงสองกันลืมลืมเศร้าเอามาแล้วไปหาหมอเฮาเอามาแล้วไปหาหมอเฮามาลำเจ้า ใจ นี่เราลายอยากไปหาหมอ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  มาลำเพื่อนละมูลสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ตัวหมอรับว่าการก็เฮาเอาใจมัน เสียงสองกันลืมลืมเศร้าเอามาแล้วไปหาหมอเฮาเอามาแล้วไปหาหมอเฮามาลำเจ้า ใจ ขอเสียงคนมาถือเลขด้วยจ้า เวลาสิตัวเวลาสิไปฮะใจ ขึ้นมาบ่ง่ายจึงได้ละทำเอา เอาไอ้เบ้าละทำการเป็นที่ตัวเอาตัวเอาคือที่ตัวมา นี่เราลาอยากไปหาหมอ เฮ้ยมาลากันละโมลำสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ตัวหมอรับว่าการก็เอาเอาใจให้มัน เสียงสองกันลืมลืมเศร้า เอามาแล้วไปหาหมอเอาแล้วมาลำเจ้า ใจ นี่เราลายไปหาหมอ มาลากันละโมลำสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ตัวหมอรับว่าการก็เอาเอาใจมัน เสียงสองกันลืมลืมเศร้าเอามาแล้วไปหาหมอเฮาเอามาแล้วไปหาหมอเฮาแล้วมาลำเจ้า ใจ